สวัสดีครับมื้อนี้บ่มีหยังกินเนาะก็สิมาหาปลา หาปลาหลังเถียงเฮานี่ล่ะ มันสิมีปลาบ่นะครับ สอนเอาน้ำบ่ค่อยเลิกนะครับ กับพ่อใหญ่ ครับผมเดี๋ยวผม
เห็นที่หูไม่ดำอยู่
เบิ่งครับ นี่ตัวใหญ่ นะตัวละโลหลายโลอยู่เลยนี่ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ปลานิลใหญ่ก็มี ว่าไงเห็นหลังไวๆบักหลายหนึ่ง
ตัวใหญ่เนาะ ไปปล่อยตัวนั้นเยอะกระซ่า
ที่อยู่นี่เลย
จะได้เห็นปล่อย ตัวใหญ่เลย
ปล่อยเอาไปตัวนึง
จะว่าเจ้าตัวใหญ่จะได้ไปปล่อย
ตัวเล็กก็เอาลูก
ปล่อยบ่
นี่ ปล่อยไปเลย
โอ้
เอา
นี่
ตัวนึงก็พอ
เดี๋ยวเอาน้ำเจ้าไหนใหญ่ดี
อ้าวตัวนี้
เดี๋ยวเมนูกินเที่ยงนะครับ นี่ตัวน้อย นี่ตัวหนึ่ง บ่ก็สบายนะ ตัวนี้ตัวน้อยเขาปล่อยมัน ได้ละ ได้ ปลาหน่อยๆก็มีปลาได้เลยครับ เอาตัวหนึ่งพอครับกิน เที่ยงไม่มีกับเขากิน ฮะ ไม่เห็นหนอก
จะทำเมนูใหม่ก่อน
อันนี้ก็เมนูหนึ่งครับ ซอยเสร็จ นี่ส่วนตัวย่างเราก็เอามาหมักน้ำปลากับพริกไทยแล้วก็ ไอ กระเทียม พอครับแค่นี้ก็ อร่อยหอมหอมกลิ่นพริกไทยเราใส่พริกไทยเพื่อให้มันหอม เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันครับ ตัวใหญ่ๆ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปก้อยก้อยเนี่ยเนาะ ก้อย <laughs> เอาภาษาอีสานดีกว่า ส่วนหนึ่งเขาจะเอาไป ก้อยสุก อยากลองก้อยสุกนะครับปลานี่เพราะว่ามัน สิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดให้กินบ่ ไป เอาไปย่างกันครับ โอ้ย
นี่
มาครับผม
ยังเขาแก้วกับหัว
อันนี้คือ ก้อยสุกครับ ก้อยปลาสวาย ก้อยสุก ใส่บักม่วงปลาหวานสิแซ่บบ่
บุบ เขาคว้าก็ไม่เหรอ
ที่ศูนย์หันใหม่
ก้อยใส่มดแดงครับโอ้มันจะแซ่บบ่ดู
นี่บอกการตัว
ชูรสโอ้อันนั้นน่ะ
เขาคว้าบ่
เออ
นี่เป็นอย่าง
ข้าวขวาน รถบ่ได้
ถ้ามีแจ่วนี่ส้มปากเลยครับ พริก ตามด้วย ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วได้บ่แม่นน้ำตาล
น้ำตาล
โอ้ย เจี๊ยบไปคุมอันนี้พอเนี่ยข้าวหนึ่ง คนครับคนแล้วก็เมื่อกี้ ใส่ผงชูรสบ่
ไอ้ตัว
ใส่ชูรส
เอาวางก็มี
ไม่มีสมองตู้เย็นก็ไม่มี
เออ มาให้เย็น
นี่ เอาเลย
นี่ มันไม่ใช่นี่
เราไม่ได้พูดอย่างแล้ว
หัวมันนี่เลย
มีสร้างมันต้องใส่ก็ได้ ผักกระดาษเอาผักอย่างนั้น
คือพนา
อย่ากินอย่ากินตัวไล่ๆเนี่ย
พริก
หมูขึ้นแสบเว้ย เออหมู
หัวหัวอยู่อย่าง
หมูแสบตำลายว่ะ
ปลา ขาดแต่หัวหอมครับผม มาเตรียมพร้อม
ไปแล้ว กินดูก่อน
บ่ใส่บ่
ใส่เลยกินกับเอา
ตีลงไปโลด ตีลงไปโลด
มันจะกินบ่ได้อ่ะ
ไหน
จะไปตัดไฟให้ก่อน เอาไปอุ่นไฟอยู่
ใช้ไฟเหนียว
ด่วนไฟอุ่นไฟอีก มาเดี๋ยว เห็นไหม เขาได้ยินมาหนาไม่หรอ
ข้าวเหนียว หมกแล้วนะถ้าบ่สั้นเนี่ยเต็ม
แม่นุ่งใหม่นี่นัง
ไปไม่เป็นแล้วเนี่ยมันติดแรงมันติดที่อื่นมาแล้ว โอ้เจ้าจะไปไล่บางนั่นตีจะต้องไล่ทั้งทาง ของใคร
ของไหนสั่นของหมามั้ง
ปวดหัวเลย
เดี๋ยวพาไปหาปลา
ปลาไหน
หาปลาอยู่สา